มามาเอาสาดสาดสาดให้ฉันก่อนนะ มามามา
โอ้
หมดแล้ว
น้องน้อง
ปรุงอายุก็ได้ครับ
ได้
แค่ น้องวิ น้องวิกันแน่
อิ่ม อ๋อโธ่ จ่ายหรือบ่นี่เท่า
มี
จ่ายในเด้อ
โดจ่ายแล้วข่อยข่อยจ่ายแต่คืนนี่
อะไรกะ <laughs> ฉันบ่ แม่นบ่ แม่นบ่ข่อยจ่ายคืนนี่หรือวะ เจ้าคือเอาโทรศัพท์ข่อยไปสแกน
อ๋อ ข่อยจ่ายตั้งแต่ข่อยซื้อมาถึงพี่น้องไหม
เออเจ้าบ่จ่ายคืนนี่นะ
มันว่าพี่น้องเนาะ
<laughs> เอาไปมาทงแล้วเปล่า
อ่าไอ้ทอมมี่
ลงเลย อันนี้นี่ชื่อไป
แล้วก็นางน้อย
แจกพี่น้องเลยเนาะให้กับเล็กน้อย
นาง
ทางหัวใหม่น้ำทางอะไรเนาะคนท่านพี่น้องเนาะทายกิโลกิโลน้ำทาง
วอมมี่พี่น้องเลยเนาะพร้อมด้วย ครอบครัวเพิ่น อ่ามีอยู่สามท่าน
คนละที่แบ่งคนละเล็ก
พี่น้องเลย
อืม
คนละหน่อยไปพี่น้องเนาะ
อ่าเพิ่น เพิ่นบ่ได้ระบุว่าไปซอยครอบครัวใดเนาะ
แห้ง
อืม
เพิ่นฝากมาสามล้านกีบ
ยาง ชาติเนาะ
อ่าเพิ่นว่าให้บ่จัน ซอยครอบครัวใดก็ได้ที่ว่าเห็นความเหมาะสม
อืม
นักเอาเยี่ยลูกหลาน
อ๋อเอาอีกบ่ดีกะ บ่ได้จงมาให้เอาบุญนะบ่เนาะ
ตาย
เอ๊ะเอาบุญเอาแล้วบ่ขนมนะ ฮะบ่เอาอีกบ่นี่
<laughs> มากองไว้ทางไหน
บ่เอาพอแล้วบ่
พอแล้ว พอแล้วผมเลยละลายแล้ว
แต่บังคับได้ดีนะ
เอาตัวนี้ก่อนจ้ะเอาตัวนี้น้ำ
โอเค นะไปไปโอ้
พอดีเต็มเอส
ตัวไอ้ซื้อขี่ตัวเมียไอ้ซื้อวะ
ปัญหาแต่ก่อน
ก็ขึ้นเนาะ
ตัวเมียว่าพันเดียว โดนบัตรจ่ายเงินเฮ็ดทุยคุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ไปไรบ่ว่างบ่ว่างนั่นจังดิ
มาพี่ลูกอยู่นี่อยู่นี่ ไปเอามาเลย
บ่ว่างสายบัตรจ่ายเงินซ่อมเอ
เอ้าเนาะมัน
เอามาเอามา
หาโดดหาน้ำอาวุธเอาน้ำผึ้งโดด
เอาไหม
อาอินก็เฮ็ดบ่ได้งอกบ่ได้ยินไปได้ สองพันก็ว่าพันสองเป็นไตสร้าง แต่ละคน
หมูว่าพันสองแล้วเขาถามว่าจะได้บ้าพันสองว่ะ
ใครอยู่ ใครอยู่บอก บอก บอกถือไว้ก่อนบอกคือแบบว่าตัวเมีย ไปแปลงแอร์เท่าไหร่หาพันบ่วะ
อืม
จานจริงขายขายจ่ายแต่พันสองที่เหลือไปกินเบิดเลย
โอ้
เนี่ยเอาโทรมาเด็กงอเราเลยแม่
ย อันนี้ว่าทึกอันนี้นะว่าทึกว่าจันว่าไปซ่อมเอพาเมียไปซ่อมเอรถพันหนึ่ง
สบายดี
บัดพวดใช้สองพันว่ะ
ไปเด้อบ่เพิ่งเวลาเดินทางขึ้นเซโปนเด้อมื้อนี้เด้อ
ได้ให้เมียจ่าย เอาทักทายสบายดีพี่น้องเปิดคลิปออกมาอยู่กับพาข้าวพาน้ำเนาะมื้อนี้
ไปนำกันบ่ อยู่กับลุงจันทร์ตอนนี้กำลังกินข้าวมาเด้อ
ค่ะกำลังกินข้าวเฮ็ดข้าวให้เพิ่นกินแบบด่วนๆมื้อนี้ลวกๆ
อยากให้ปลาลงเลย
ไปอยู่บ่
จักแซ่บจักนัวจักแน่ใด อืดอืดวิน
เจ้าเจ้าถ่ายอยู่กับลุงจันทร์เด้อ
วินมัมมัม
สบายดีสบายดีเบิ้งไหม
สบายดี
สบายดีเนี่ย
เอาก่อนเดินทางอิ่มมัม
ไปบ่
ไปอยู่
สำราญก่อน
โทรหาบอกเคยล่ะพี่น้องเอ้ยจักหน่อยจักหน่อย
ยังบ่มาบ่
เบิ่งเลยเฮ้ย
เด้อ
แล้วหากันมาแต่เหนือคืนนี่แม่นบ่
งาน
ปลาน้องหอยไปจักอันนี้
ชวนได้ไปอีกเด้
ปลาน้องเจ้าหั่นแหละ
โอ้ยเนาะ
แซ่บเนาะ
ถ้ากินไวกินว่า
นูนู นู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 
ไปหนึ่งเอาอีกเดียวนั่ง
ซิมมังกรจักบาท
ปลาโอ้สิแม่ไม่กินนะเอาสิเนี่ยมาพี่เฮ้ยเห็นปลามาให้ค่ะ
กินแม่วินัย ใช้เจ้าใช้ใช้ บ่บ่กินแล้วนั่งนั่งลุงนั่งนั่ง
ไปเปลวเปลวน้ำเปลวน้ำ
เอามาไป
เปลวน้ำตู้เย็นไป เป็นเปล่าด้วยนะ
เอาเปรี้ยวเลยเด้อ
เอาข้าวก็ตักมาจานเดียวแบ่งเอา
กินได้ไหมบ่ค่อยกินเลย
เนี่ยเอาจานมาอยู่
เพิ่นชวนเป็นวิธีชื่อใดแต่ละเทื่อนะ
กินเนาะข่อยก็บ่ได้อยากนะ
เออ
เอ้ยกินมาแล้วแล้วบอกยังไผว่าว่าเจียวกบเจียวกบกินนะ
ข่อยเนี่ย
อืม
เอาไปหาทางเอาบุญ
มีเด้อ
โอ้โตหอบลูกหอบหมูหอบมาขึ้นมาอีหลี เพิ่นก็ชวนเป็นวิธี
แต่มีเนาะ
เอาสีส้มสีส้มไหมลูก
ชื่อ
พัดหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ต้มแล้วก็แจวมันปูกินไหมอายินแจว
เฮ็ดจังซั่นเออมุกปลากินนะ
อ่าหมกปลาเจ้าหั่นแหละ อายินเอาหมกปลามาเมือด
ไปดีพี่น้องเนาะมาเด้อกิน
โดย
หน่อไม้ต้มพี่น้องเอ้ยยังบ่เบิดอยู่สิขึ้นไปเอาอีกไหมอีกแล้ว
<laughs> แต่เราเนาะ
อืมแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เอาระวังรอไปน้ำผึ้งวะ
อืม
แม่เรารอนะ
กินข้าวกินข้าว
กินก็ได้ตัวลูก
ข้าวกินข้าว
เนาะ เนาะ
เอามาลูก
ไป บอกพ่อผู้พี่มาหลายๆเด้อ ไปดีเด้อ
ใจขอบใจ
เออเด้อ
ตัวถึงกันอยู่วะ
ไอ้มาแม่เรา
มาเลยแม่กินแม่กินแม่
เรียบร้อยแล้วคอย แมวนี่มันเฮ็ดอะไร
คนก็
ป่นกบติเออ
เกี่ยวครบไปเช่า
ผักแรกเกี่ยวกบเนาะ
ของโปรดว่าจันได้แต่ว่าเมียบอกกินกบหรือไม่ได้กินกบได้หรอกอะ
ใส่ เบ็ดกบ ใส่เบ็ดกบว่านเนี่ย
เฮ้ยกินแล้วไหม
อืมกบน้องเหรอจัก
นั่นแม่น่าจะเรียกกบไปตอนนั้น
มาอันนี้ได้อยู่หันน่ะอ๋อ
ยับไปนะ
อืม
สำเลียงไว้อยู่หันเนาะ
อืม
เลี้ยงไว้ดิ
ข่อยเลี้ยงไว้อะ
อยู่ใช่นะ
อยู่น้องชะอะไร
น้อง
บ่หนาขอยบ่ได้ใส่ฮะ
มีตัว มีตัวใหญ่อยู่หั่นน่ะ
อยู่ไทยหันแถวหน้านอกแม่นเบิดว่า
เอาไปน้องชักอ่ะ
บ่มีนะบ่ถือบ่ถือ
แม่นั่นแหละมันไปวะ
บ่ถือ
เขากำมีแนวกินแต่แต่เมื่อนั้นพ่อมาแล้วจะได้เป็นยังให้พ่อพาไป
อืม
บ่ข่อยอยากเมื่อหมวยก็กิน
โย่เนาะผัวกับบุอยู่
แซ่บเลย
อ๋อเสียเลย
เพื่ออยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะอยู่
อืมวินเคยมากอะไรเนี่ย
กำ
มามา
อืมอ่าพ่อกิน
เป็นมายาเลย
ตาอุ่นเหรอ แต่จะขบอลงนี่มันสูงโพด
อ่าอืม
ไอ้มันสูงโพดเอา
อืม
อย่างได้แบบ
อะไร
อ่าลงไหม
แซ่บบ่
อืม
มุกปลายช่าง
สม
อ้าวหมกปลาอันคือเพิ่นว่าให้ได้
ปลามันนะ
แต่ก็พอดีเห็นเขาว่าขายตลาดนัดก็เลยซื้อให้เพิ่นหาสิพันหน่อยแล้วก็ ใส่เป็นนัวเบิดเบิดโดดเป็นนัวเบิดเหรอเบิดพอดีก็เบิดเลยเหรอวะ
โอ้ยแล้วจะไปสั่นนะมาแซ่บไปนั่นนะ <laughs> เราเป็นงัวเบิดอ่ะ
ปานใดเป็นนัวปานใด
กินได้แม่เอาบุญนะว่าเอาเข่า
เป็นบ่แล้ว
รอแล้วเฮ้ย กินรอบสองรอบเที่ยงแล้ว
เฮ้ย
อืม
สุดยอด
เอาตักให้นะ ตักข้าวอันนี้
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเอาเอา
แล้วก่อน
โอ้ยปกติ
คนกบใส่เห็ดบด
อืม
อืม
แซ่บแล้ว
อืม
บ่ <laughs> เออเดี๋ยวคือแบบมันเข้ากันได้เหรอนะ
เอาให้บดอ่อนเนาะ
แซ่บไหม
ใส่บนอ่อนไปใช่ เก้า
เอาไปตัดหญ้าว่านี่เด้
รถกา กูต้องซักไอ้รถกา
มาจะเฮ็ดยังไงเป็นจับคนบ่
จ้ะ
บอกว่าเขา
เฮ็ดของการเลย
การ
เออเออแม่ได้เนาะใกล้สิได้แล้วสิได้ฉลองอีกได้นี่เนาะใส่บัตรเชิญอีกได้นี่
อืมไปเชิญแล้ว
ตอนนั้นบัตรเชิญยังใส่ตอนนั้นบ่ที่หมออ้ายบ่ได้ไปเลยนะ
อยู่บ้าน
ไปเชิญไปบ้าน
เออลืมลืมคือว่าผูกอยู่หันแหละนะ
ก็แหละเนาะ
สบายแบบนี้เนาะมีโรงงานน้ำ
แหละนี่เรา
อ๋อลุงจอยว่าเอาน้ำมา
แบบนี้เนาะ ไปเฮ็ดก่อนเด็ดเบียดได้เนาะ
งานน้ำตาทิพย์น้ำตาดำก็จนจุ้ย
อ่าจนจน
เออในโรงงานน้ำตาดำเนาะเนาะ
หายไปเลย
เจ๊งเลยวะ
ที่ว่าสิมาก่อนโรงงานไอ้เนี่ย
เอาชื่อ ทำงานยังชื่อแล้วนะ
โอ้ยมันยังอ่ะนะเก่งเก่งเลยสังกะสีแล้ว
มาเริ่มจอยกินข้าว
อะไร
เมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
เฮ็ดยังนะ ยังเด็กป่า
ไหนแล้วมาจับเลย
เออบ่ดอก ไปหน่อยแล้วก็พ่นบอลที่อันตรายแล้วบ่จับหรอก
<laughs> ได้เลยดิ
ทางกับตุกติกตุกติก
แดดท่านเราเลยบัดแดดแท้
ฮ้อนซ้ำ
คิดว่าสิเฮ็ดโรงงานน้ำพี่น้องเอ้ย พอไปศึกษาเบิ่งแล้วจะป๊าดโต เป็นล้านบาทพู้น จักเอาเงินมาใช้บัด
เงินมีอยู่ล้านกีบ
อืม
เฮ็ดโรงงานล้านบาท
คิดคิดซื้อโรงงานน้ำไว้อย่างดีเด้ตะกี้
ฟังเลยดิ
น้ำตา
พังก็ได้ซื้อโรงงานนะ
ฟังดิ
น้ำตาดำ
น้ำตาก็ไม่อยากได้เข้มเหรอดิ
เออ โอ้จักเข้มจักจางจักหวานจักอย่างก็น้ำตาเราบ่อยากเลยนะ
ไม่ได้เข้มเลยว่ะ
บ่ขาเจ็ดนะ
บินบ่เอาเก้าอี้ให้พ่อตัวนั่งบินให้บิน
มันต้องหลายอย่างนะ หนึ่ง
โอ้ยเรามาของเขายัก
หนึ่งแรกแรกเนี่ยหนทาง
อืม
หนทางเลยแหละ มีโรงงานก็ตามแต่ว่าหนทางไปยากกินก็เอาไว้ได้ไง
แม่ หนทาง
อ๋อ แค่ดูกินไหม
กิน
มันต้อง
ผัด
รถแล้ว
ทาง
หน่อไม้อะ
ทางไปตรงแหละ
บ่
ใส่กะเพรา
มันไปเป็น
กินเถอะเพิ่นชวนคือชื่อ
ใส่กะเพราหน่อยนึง <laughs> เนี่ยไม่อยากหรอกคะเนี่ยไม่อยากได้บ่ชวนกับกินเนาะวิน
เพิ่นชวนพ่อมันคือชื่อ คือน้ำลายเอาแล้ว
เอาไปเอาปะ
จากแก้วอยู่มุกป่าเพิ่นก็
อ่า
เราอยู่เราบ่มีเป็นนัว
ไปว่าแล้วคันขาดเป็นนัวอะไรแม่นขาดทุกสิ่งทุกอย่างอืม
เบิดทุกอย่าง
สิปลาแซ่บจานัวทำอะไรก็เรียบร้อย ซื้อตุนไว้ให้เราเด้อบัด
เด็ด
เออกินข้าวเออข้าวอ้วนเอ้ย
ว่าละ อืม
ไป มันค่ำเลยเด้ละหมกวานเดี๋ยวบ่ได้ไปซื้อ ไปตัดหญ้าน้ำหมกเลย เนี่ยวินวินวินนี่
เออ กินมาค่ะมากินมา
กินบ่ข้าวนะถ้าได้กินแน่
เอาข้าวกำจะบาแม่พ่อตัวกินน้ำได้ไหมป้าอุ่นน่ะมันจะเย็นฮะ
ถ้าได้กินข้าวได้นี่น่ะ
ใช่ว่าไปได้บัดนี้ใครก็เอา กูก็ใส่อันนี้เดี๋ยววินเลย ใส่อันนั้นนะ เผาฟังลุงพุ่นมันท่านได้ถึกมองฟังนะ
กินบ่มัน
เอา
กินข้าวเช้า
เอา
อืม
เอาไข่ด้วย
อ่ะ
กินไหมลูก
วินเลยเอาไข่นี่
อืมอืมเอาเข้าเอา
อืมฟังนั่นเด้อ ฟองอ่ะเติมมาเอาแล้ว แซ่บอยู่ไหมกะเพราน้องไม้เนี่ย
เดี๋ยวก็ไปที่
ว่านี่ก็เฮ็ดเมนูเนี่ยให้กิน สองเทื่อละ
กะเพราบ่อน
เพราะมันมีใบกะเพราที่แบบหมาน้ำตู้น้อยหนึ่งก็เลยใส่ไปนะ กินได้ไหมแต่ว่ายังน้ำมันถูเลย
อืม
กินกับอันนี้
เผ็ด
เผ็ดป่ะ
เปิดไปสิพ่อไปที่ที่
อุ่นไหมใช่
เชื่อ ให้มันเป็นกับนะ ลองชิมมั้ง
อืม
อืมไง อันมาพริกข้าวแข็ง
มีเพื่อนเอาลูก
อืม
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเอามาอีก เบิร์ดบ่บินของตัวนะ
ฮะ
ของการเบิร์ดตัวนี้แล้ว
เนี่ย
ไม่ต้ม
มันแต่ว่านี่
อันที่ว่ายังไม่ต้มนั่นที่ว่าแบ่งให้ตู้นี่ได้บ่เห็นแล้วเลยอ่ะขากลับมาก็ได้
นั่นบ่
บ่เห็นแล้วข่อยก็ได้ซับไว้ตู้
อืม เพื่อนแล้วมาเพื่อนเพื่อนก็แบกกินข้าวแล้วไปกินข้าวหน้าไปเลยมั้ง
อืมที่รอแล้วนะเนาะยังมัน อ่าท่านที่หนึ่งป่ะท่านที่หนึ่งท่านในขวบป่ะ
หนึ่งแล้ว
อ่า
หนึ่งแล้วก็มาคั่วสิได้พอถ้าสิกินข้าวมาคั่วอันหนึ่งนั่นเดี๋ยวซื้อได้ป่ะหนึ่งแบบ หมอยมะนาวซื้อ
ใส่เกลือป่ะ เราใส่เกลือได้ป่ะข่อยมาขวบบ้านนี่ข่อยก็ล่างอยู่แล้วก็ข่อยมาขวบแล้วข่อยใส่เกลือนิดเดียว
เข้มบ่ เออ
ข้าว
ไม่ใช่แล้วจักค่ะ บ้านนี้บ่ใช่
แล้ววันนี้นะข่อยใส่น้ำเวลาแล้วข่อยเทน้ำมันออกวันนี้ขวบขวบแล้วก็เทน้ำมันออกแล้วก็นึกว่ามันจะใช้ขึ้นนะยังเต็มมือเก่า เพราะว่าแม่นเราใส่แล้ว
เรียนน้ำข้าวเนาะ
แล้วเราซาวเกลือเรียบร้อย
เนี่ย
ยัง
โดนครับ เอามากินมาได้
เออ เผื่อเราสีของน้ำที่เรา
ไป ให้เพิ่งนะ
มันโดย เงินก่อนเงินบ่ได้เงินปลาเซ่โดน
อืมอืม หาเพิ่งมาก่อนกดดันแล้วอีก ต้องให้ซื้อซอย
จะได้จะหมูขายเองเนี่ยว่าได้
บ่กล้าเติมของอะไรชั่วโมงนี้พี่น้องเลยนะ
เงียบเนาะ
เงียบ
แล้ว
ถ้าเงียบเงียบก็เนาะ
เงียบเงียบไปเลย
เศรษฐกิจเป็นยังไง
ดูให้ดูให้
ว่าก็ไม่ได้ว่าเรื่องมันอยู่
อืม อืมยังไงแล้วฮะ
เป็นช่วงยามหายยามหน้าจักได้ยามเกี่ยวข้าวยังเงียบบ่
หืม ยังเกี่ยวข้าวเฮาก็เกี่ยวข้าวคือกัน
โอ้ยแค่
ยังเกี่ยวข้าวเฮาก็ไปเกี่ยวข้าวคือกัน ใช่ป่ะ
อย่าให้เทตีมันคือตีมัน ว่ามึงให้เรากินเนาะ
เอาขนมใส่ปาก
เอาไป
ออกตามมาเลย
บ่มีปัญญาไปซื้อของให้
ไปกินไป ไปรับซื้อบ่ แต่ว่าไปรับซื้อ ไปแฮนไปบ่มันย่านโตเลยค่ะ
เอ้าแซ่บ
ปิดปากไหม
เอ้า
ปิดกันยั่ว
เอ้า
เอาไหมลูก
ปิดกันยั่ว
เอา บอกกินอ่ะ เอา
อืมยังเฮ้ย
จะเห็นเราไงถ้าเขา
มา
แต่ลุงเราวิ มัมได้ด้วย อืม
ต่ออยู่ที่บ้าน
มามา
คนกินไปซื้อคนซื้อไปกิน
เอา
นุ่มอืมว่าแต่บ่อยากบ่อยากว่าแต่ซื้อมากันยังไม่กินจักคำ ว่าเอาซื้อได้เพิ่น
เงียบ
โอ้ สิกินอยากหือหมู่เบิ่ง
ขโมยได้เลยอืม อืม
เขายังเปิดคลิปอยู่เลยนะ
อ่ะอ่ะมัมมัม
ตูผู้อายเพิ่นบอก
เอ้าทำบ่
อื
ตาย
ม
เพิ่นเห็นเบิดแหละ เพิ่นเห็นเบิดแล้ว
เอาเฮ้ย
เห็นบ่ดินอันวินพุงพุงลุงกินนี่ ว้าเสีย หัวเราใช่กันนะ หัวแบบว่าคือเมื่อยคือแบบบ่เต็มใจคือแบบ
สิ
ไผบังคับเพิ่นน่ะ
เอามัมเลย
เป็นบัวเยอะแยะเลยนะ
อืม ใช้นิ้วอ่ะใช้นี่อ่ะ
มีอยู่เลยมาค่ะเพิ่นมีหมู่ได้ดิ
น้ำไม่ออกไม่นอนพอไปเอาแพ็คหนึ่งไป
ลงหญ้าลงหญ้ากับหมู่
มาแซ่ไป
เออ
ตกหยาบ่
ลงหญ้ากับเออเขาไอ้หน้ามาลงหญ้ากับเขาหมู่
อืมถึงแล้ว
ไอ้หน้าใช่
ก็ไอ้เด้
มาแต่ซ้าย
เออ ถ้าเก่งกล้าสามารถ ไปเลย
พอมาก่อนลูก
อืม ไอ้ก็ว่าอยู่ทำคุณคุณอยู่ทำไปได้ปิดประตูแล้ว
อิ่มแล้วบ่นี่ ฮะ
กา
มันว่าขนมนี่นะเอาเข้าไปในท้ายออกมาก็ พอเพิ่นมาเบิ่งเห็น
กินขนมบ่
บ่กิน
เออ
เพิ่นว่าขนมพาเขาเอาไข่ใช่เด้
อืม
ไข่ออกมาแล้วเพิ่นมีไข่แล้วก็กล้าเพิ่นน่ะเข้าไปที่เก่า
แต่เป็นฉัน ไปที่บ้านแม่นะเมื่อกี้วิ่งทำไงลุยๆไปเลย
เออแม่ได้
เอาวะไปขึ้นเถอะ
มันไปขึ้นไว้เด้
โอ้ขนมข่อยมาแล้วบ่
ขนมเจ้ามา
แม่ป้ามือ
เนี่ยอืมถุงมือเอามา
จักนะ จ้าสิ
ถุงมือ ไปสั่งชื่อถุงมือ ถามลุงว่ามันสั่งชื่อโอ้ยมันสั่งชื่อไปยังบอกว่ะจักเพื่อ
ใส่วิกบ
ฮะ
ใส่วิกบ
ถ้าจึงดึง ถุงมือคือถุงมือแผ่นได้กันนะมา
เออไปนั่งก็ได้เออ กินข้าวมาทำก่อน
เอาไปด้วย
นะ
เอาแล้วนะ แต่เขาจะไปเลย
อ่ะอ่ะ
เราจะมีเวลานั่งป้อนข้าวแล้ววิ
อ่ะบัดนี้บัดนี้กล้ากล้าเนี่ย กล้า โอ้
เอาไปไปเฮ้ยขนมซอยป้าไป
รู้เรื่องบัดนี้ไปไปซื้อหนุ่มป้า
เอามาคิดเงินทางนี้เด้อ มาไล่มันถึกเด้อ
เอามาเลย
เลิกรักไว้เดี๋ยวนี้นะ
ลอกออกได้ป่ากันมือเลยค่ะเด็ก
โจไปเฮ็ดหยังถึกหยัง
บ่ได้เฮ็ดยางแบบนี้
อืมใครคนมันสิมีแบบนี้เฮ้ย
เป็นคนมีว่าแบบนี้อ่ะ
มันลอกคราบ
คนมีว่าเนี่ย
นะ ใครคนมันสิมีมันลอกคราบเด้ลอกคราบตัวตัวเก่าออกตัวใหม่ขึ้นมาป่ะเด้ มือลอก
รู้สึกว่าห้าง แม่น้องเชอร์มันคือสิ่งใหญ่นะกว่าเก่าพี่น้อง
นั่น
สงสัยเติมเครื่องมาใหม่จักเนาะ
ช่วยระบายแล้วออกว่า
โอ้ แม่นอลี
อาบุญไปซื้อขนมซอย
โอ้
เอาพี่ลูกเอาพี่ให้ลูกเจ้าอยากได้ยังอีก
เอา
ไปพี่น้องไว้ดิกินก็มัน
พอดีแล้วจากพี่น้องเลยเนาะกับทางบุญกับมีทางแม่ทวัดหลักเนาะ
อาบุญซื้อขนมซอยอ่ะ
เป็นอยู่ทางประเทศเดนมาร์กเป็นก็ได้ออกบุญนี่เนาะ อ่าเป็นสะพานบุญให้ขึ้นในรอบนี้เนาะอยาก
ป้าไปก่อนเข่า
ให้ทางบุญซื้อ
ขายเครื่องก่อน
เป็นพวกอาหารเนาะ อ่าอย่างเช่นไข่และพี่น้องหลักๆกับไข่ มี
รอจันกลับไปเลย
เครื่องเป็นอาหารที่ อาจจะกินได้ยาวนานแน่พี่น้องเอาซื้อซีนหมูเนื้อหมู อาจจะกินในมื้อสองมื้อ เนาะแต่มันก็เป็นประโยชน์ต่างกันอยู่เนาะแต่รักษากินตามงบประมาณงบประมาณหน่อย
เอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปซื้อขนมดะบัน
อ่า เครื่องหลาย
ไปขายของก่อน
จะดีกว่าที่ว่าเขาจะไปตัวอยู่บนฝั่งเนาะ
ส่งบาจันขึ้นเนื้อมื้อนี้
แต่คือเนาะแม่ธรรมราชบอกว่าให้ทางบุญนี่ซื้อเป็นพวก ไข่เนาะหรือว่าอาหารมีแหละพี่น้องให้กับแม่น้องวิเนาะนางน้อย
บาจันเอ้ยมาขายเครื่องเด้อ
เนาะ โอ
มามามา
้ มีไข่จะแป้งนี่เนาะ
น้ำทันได้กินช่ำพี่น้องเอ้ย
ไอ้ไปส่งเป็นจ้ะ
ไข่สองแพ จักเนาะ ไข่เน่าไปจัก
<laughs> อยากสิเดาอะไรบ่ซื้อช่วยกันจักเทื่อ
เออ
<laughs>
โอ้เริ่มวินเนาะ จักดอกเอาซื้อบ่เป็นยัง
พอดีเมื่อวานนี้เติมของเข้ามาน้อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะงบบ่พอหลาย
เน่าที่ว่าดอกเนาะ
ใหญ่ๆนี่
อ่า
เติมของยัง
โอ้ยไข่งามดีพี่น้องเลย
เข้ามากก็คิดมากช่วงนี้
ยังแตกบ่ลูกโอ้โหไข่เน่าบ่
อื ม
ไข่ป่าเน่าบ่
เอาตัวพูดเลย
คนเอาพี่เด้อพอเด้อทางนี้เด้อ
ไหน
เดี๋ยวแกเอาตัวพูด
เอามันสองกล่อง
ปะพาข่าวพาน้ำเลยพอบุญสิซื้อช่วยล่ะ
เออ
<laughs> ไปไปส่งเงินทาง
โอ้ยซื้อซอยสามแปะไปเลยเนี่ย
อ๋อ
เติมเบิดเติมเด้อ
ฮะ
ชื่ออะไร
เออต้องเลือกเองตามใจเราแบบนั้นน่ะ
เฮ้ย
มามาเอาสาดสาดสาดให้ฉันก่อนนะ มามามา
บอกอะไรบอก
หมดแล้ว
น้องน้ำน้อย
ปรุงอายุบ่ได้ครับ
ได้
แค่ น้องวิแม่น้องวิกันแน่
อิ่ม อ๋อโธ่ จ่ายหรือบ่นี่เท่า
มี
ได้เดือน
จ่ายในเด้อ
โดจ่ายแล้วค่อยค่อยจ่ายแต่คืนนี้
อะไรกะ <laughs> ฉันบ่ แม่นบ่ แม่นบ่ข่อยจ่ายคืนนี่หรือวะ เจ้าคือเอาโทรศัพท์ข่อยไปสแกน
อ๋อ ค่อยจ่ายตั้งแต่ค่อยซื้อมาถึงพี่น้องไง
เออเจ้าว่าจ่ายคืนนี่นะ
มันว่ามันเต็มก่อนว่าสิเอา
เมื่อคืนนี่ไปเติมเครื่องแล้วจะแม่นไผจ่ายบัดนี้ลืมแล้ว
ว่าสิเอาสิบ กล่องแต่ว่ามันเต็มก่อนพี่น้องได้แต่
โอ้ยหากะเรือแล้วเท่าไหร่
ได้แต่แปด
แปด
เนาะได้แต่แปดกล่อง
เราไม่ยังลูก
กับข้าวต้มขนมพี่น้องไงเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทั้งอ้ายใจดีเนาะรอบนี้พี่น้องไงเบิ่งซื้อเพิ่นก่อนโอ้ย เนาะอ้ายทอมมี่บอกพี่น้องไงเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
สองเลยสองเลยเนาะ
อ้าว
เลยสบายดีที่บ้านแม่
ทางอาบุญก็ เลือกอยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ยให้เฮ็ดบริการเองโลดจะได้ยังจับมาโลดทางนี้ จับมาทางนี้เด้อ
ไปนี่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 
อืมพี่น้อง
<laughs> เอาไปมาถงแล้วป่ะ
อ่าไอ้ทอมมี่
ลงเลย อันนี้นี่ชื่อไป
แล้วก็นางน้อย
แจกพี่น้องเลยเนาะให้กับเล็กน้อย
นาง
ขายน้ำใหม่น้ำทางอะไรเนาะคนท่านพี่น้องเนาะขายของที่รอน้ำทาง
วอมมี่พี่น้องเลยเนาะพร้อมด้วย ครอบครัวเพิ่น อ่ามีอยู่สามท่าน
คนละที่แบ่งคนละเล็ก
อื
พี่น้องเลย
ม
คนหน่อยไปพี่น้องเนาะ
อ่าเพิ่น เพิ่นบ่ได้ระบุว่าไปซอยครอบครัวใดเนาะ
แห้ง
อืม
เพิ่นฝากมาสามล้านกีบ
อ่า ชาติเนาะ
อ่าเพิ่นว่าให้บ่จัน ซอยครอบครัวใดก็ได้ที่ว่าเห็นความเหมาะสม
อืม อืม
บ่จันก็เลยเอาตัว อ่าซอยเบื้องต้นแล้วกันเนาะ
โดย
อ่าเป็น สิเป็นเงินเด็กหน่อยแน่แล้วก็มีน้ำแน่ขนมน้ำเนาะอ่าสิประมาณนั้นเด้
มีว่าเราไปจักโอ้
อืม
อพี่น้องเด้อเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเท่า
อืม
ทอมมี่นางน้อยนางวอมมี่พี่น้องเลยเนาะอ่าขอขอบคุณขอบใจหลายๆ
โดย โดยเอาขอบคุณขอบคุณหลาย
ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะสุขทางกายทางใจเนาะ
ตัวนี้หน่อย
อ่าที่สดสวยอ่าพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือมื้อนี้เอาเป็นมีกับขนม
ๆโดย
แล้วก็เงินส่วนหนึ่งเนาะแบบ
โดย
หยิบยื่นเบื้องต้นพี่น้องเลย
อ่ะ
อ่ามันจะครบกันว่าซั่นซะ
รอบนี้ถือว่าใครแน่พี่น้องเอ้ยหายใจม่วนนะบ่จันซื้อช่อยเนาะโอ้ยอ่ะ
อืม นี่เต็มลัง
โอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจดีซื้อซอยเนาะนานๆได้ขายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เงียบแห้ง
จะเอาขนมน้ำอีกอยู่
ไม่ไม่ป้าเด้อ
ของกับบ่กล้าเติมน่ะเป็นผู้ดังปางอยู่
เอาไปให้ป้าอะไรเงินเด้อ
ใส่กระด้างดึงเอา
เติมมากอะทุนจมบ่มีเงินค้ำใช้ <laughs> เอาไว้ช่วงน้องเชื่อไว้เฮียนอย่างเดียวช่วงนี้พี่น้องเอ้ย
ป้าอะไรเงินเด้อ
เอ้า
ดึงมาลูกดึงมาขึ้น
ป้าอะไรเงินเด้อ
จะได้ไปไล่เงินน้ำอาวุธก่อนวันนี้เนาะเดี๋ยวไว้พบพ่อคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้
ไปไป นักเอาเนี่ยลูกหลาน
อ๋อเอาอีกบ่ดีกะ บริจงมาให้อาวุธนะบ่เนาะ
เฮ้ยเอาบุญเอาแล้วบ่ขนมนะ ฮะบัวบ่นี่
<laughs> ไปกองไว้ทางไหน
บ่แล้วพ่อแล้วบ่
พอแล้ว พอแล้วผมเลยสบาย
ใช่บังคับได้ดีนะ
เอาตัวนี้ก่อนใส่เอาตัวนี้น้ำ
โอเค จะไปไปโอ้
ดีเต็มเอส ครับ
หายใจมอนแล้วมือนี่
เออมาลูกโอ้กิ่งกลุ่มอยู่นะมือนี้เดียว
โอ้ทางนั้นกะ เอาสิรำลาพี่น้องซ้ำนี้ก่อนสาพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่รับชมคลิปแม่น้องเซอร์แล้วก็ให้กำลังใจตลอดมาแล้วก็ซื้อของซอยอีกเนาะ บ่บ่บ่มีเงินจ้างบ่เอาเด้อ <laughs> ขายเครื่องบ่ดีบ่มีเงินจ้างบ่เอาบ่เอาน้องวินเป็นคนงานให้ติ ไปพอสบายดีไปเดินทางเดินทาง
กำลังสิเดินทางพี่น้องเลยเนาะโดยสบายดีเนาะกำลังสิ
โด ย
เดินทางขึ้นเซโปนเนาะ
โดย
ประมาณสี่มื้อห้ามื้อพอได้สิลงมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ป้าอะไรเงินเด้อบอกป้าลูกราคาเลยเด้อ
โดยอ่ะเป็นกำลังใจให้อยู่พุ่นเด้อสู้ๆสู้ๆโดย
เนาะ อืม โดย
แคปเอาเลยเฮ้ย